เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในเทปศาสตร์
Tell me, tell me baby เราไม่ชอบเลยที่เธอมาเล่นแบบนี้ มันไม่ค่อยจะดีให้เพื่อนแก้แค่นี้แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย return
รักแค่หนูพี่ไม่ได้หวังอะไร Love you ไม่รู้พี่รักหนูจะตายตัวพี่ก็ love you คนเดียวเท่านั้น
DJ ทศกัณฐ์
มึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชาย
ได้ดิได้ เด็ดไปรถได้ได้รถได้
เฟี้ยวมากว่ะฮะ
ความแม่สัตว์
พ่อมึงเต้นอะไร
สาวสาวโดนกูตุ๋ยแกงกู smoking ตุ๋ยน้ำหมกน้ำหมักนี่ปุ๋ยกูไม่อยากคุยพวกน้ำลายนี่ปุ๋ย เห็นมึงบอกว่าเฟี้ยว
คนที่หนึ่งเขาต้องร้องเพลงนี้
ก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรก ผมมอบไปทั้งใจและใครอย่าคิดมาแย่ง จะเล่านิทานให้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอน กระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านก่อน
ฮัลโหลทำไมเสียงน่ารักจังนี่ ชาบูมีพ่อยังเนี่ยกูอยากเป็นพ่อบุญธรรมว่ะ อยากเป็นพ่ออีดีนี่แท่งตายเลยดิแท่งตายตอนนี้เลยไหนเรียกปลาดิ
ป๊าป๊า
โอ้ น่ารักมาก
ป๊าป๊า
ยอด
พี่สาวครับ พี่สาวพี่สาวชอบเด็กอามา ถ้าพี่สาวไม่ชอบเด็ก
เดี๋ยวผมโตให้ได้นะครับ
ว่าอะไรนะ
หนูมีแฟนแล้ว
ได้เหรอ ขอป๊าป๊ายัง
ดิยังไม่ขอเลยอ่ะ
พูดอะไร
แล้วป๊าป๊าจะให้เหรอ
พูดอะไร เดี๋ยว
แล้วป๊าป๊าจะให้มีแฟนเหรอ
ไม่มีแฟน
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าป๊าดุอ่ะ
ป๊าป๊าดุ
มีแฟนได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ดุ
เจอดุเหรอ